สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพามาทำอะไร นี่จะให้ดู ต้นนี้เลย ให้ดูก่อนนะ นี่นะคะ เป็นต้นฝอยทองนะคะ เป็นตระกูล พืชเลื้อยๆเนี่ย ทีนี้ฝอยทองเขาจะทำอะไรอ่ะ เขาจะเป็นประเภทพวกปรสิต ต้นไม้เนี่ย ถ้าเกิดว่าไปอยู่ต้นไม้ไหนนะ มันก็คือมันจะดูดน้ำเลี้ยงของต้นไม้นั้นนะคะ ทำให้ต้นไม้ที่เป็นต้นแม่ ก็สูญเสียน้ำเลี้ยง สังเคราะห์แสงไม่ได้ ก็จะตาย อันนี้เราจะเอามากำจัดที่อยู่ริมรั้วเนี่ย ตรงบ้านกุ้งก็จะเป็นมะขามเทศนะคะ แล้วก็สะเดาพวกหญ้าทั้งหลายเนี่ย เขาก็จะกินแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยมันจะดูดน้ำเลี้ยง แล้วก็ทำให้ต้นแม่ตาย ทีนี้กำลังจะเอาไปใส่อีกโซนหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะพามาเก็บต้นฝอยทองนะคะ อันนี้นะคะเราเกี่ยวมาได้แล้ว ต้นฝอยทองจะเป็นลักษณะนี้เลย ดูใกล้ๆดอกเขา ดอกเขาก็น่ารักอยู่นะ ชัดไหม มีดอก แล้วก็มีต้นเขาจะเป็นลักษณะสีทองที่เรียกว่าฝอยทอง คล้ายๆฝอยทองไหม เออ ดูดิ ทีนี้ก็จะเอาอันเนี้ยไปโยนให้เกาะกับต้นไม้ที่เราไม่ต้องการ แล้วเขาก็จะดูดน้ำเลี้ยงของต้นไม้นั้น ก็จะค่อยๆเหี่ยวไปนะคะ อย่างนี้เลย โอเค